ไม่ว่าอาจจะทำเป็นอันตีปล่อยลมไปก็ได้
โอ้บอด เฮ้ยหรือเปล่าบ่รู้กันวะ อันนี้มา Project L มาละ ยาสุโอะมาก่อนว่าแล้วกูบอกกันเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมันถ้ามันจะให้แบบ คนไทยเล่นหรืออะไรเหอหมอยเล่นต้องมีเหี้ยนี่
อืม
เฮ้ยด่านไอโอเนียด้วย ด่านมาเลยด้วย แล้วเนี่ย โอ้ย โอ้โห
เยี่ย
โคตรเหอหมอยละ
ไอ้เหี้ยไหลเส้นแบบคนขม
เอออะไรเส้นคมอ่ะโอ้ระยะโคตรน่าเกลียดเลยบล็อกสปริงเนี่ย คุณแล้วนี่นี่นี่ แล้วแดดเนาะแดดกอากาศโอ้ยจะแค่โอ้ยเหี้ยนี่มันตัวคอมโบแอร์เหี้ย คุณแล้วเนี่ย มึงบอกเล่นได้ยังไงวะ
ไอ้เหี้ย
มึงจะบอกเล่นได้ยังไงเนี่ยมึงจะบอกเล่นได้ยังไงวะคุณแล้วลมลมคุณแล้วมึงจะคนทุเรศเลย
โคตรเจ๋ มันอารมณ์
คนทุเรศเลยคุณแล้ว
โคตรเจ๋
บอกเรียนเล่นเร็วร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์คุณแล้วแม่งดึงแบบ
โอ้ย
มันแบบมันเฮอหมวยเลยอ่ะมันแบบเพิ่มท่าเฮอหมวยขึ้นเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงดูดิเฮ้ยมัน combo air เลยไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยมันเสยขึ้นนี่มันยกขึ้นเฮ้ยโซเดกันตรง
อืม อื ม
นี่ยังแค่
ไอ้เหี้ย เป็นอาจจะทา
เนี่ย โอ้โหไอ้สัส ไอ้สัส
Alex here from the Champs team.
ไอ้สัสไอ้เหี้ยนี่โคตรเท่เลย
Exciting new addition. On top of that, he can
โคตร เจ๋
ไอ้เชี่ยแม่งเออหมวยชิบหาย
จะเอาตัวอะไรมาอีกอ่ะ
กูคิดว่าเขาจะเอาตัวใช่ไหมอะไรมาใช่ไหมถ้าเป็นแชมป์ปิวโตเวอร์นี่เดี๋ยวกู จากที่กูสังเกตดูเด้อ
อืม
กู ขอคิดว่าถ้าเป็นพิวโตเวอร์นะ เด่นเด่นเอาจริงถ้าบอกเกม fighter คือคาม่าครับ ขามีดเป็นตัวใช้เท้าไงเนอะไหม
อืม
เป็นตัวใช้เท้าไปเลยเว้ยก็จะเป็นตัวใช้ใช้เท้าเตะไปเลย ก็คือ
อืมอืม
คาม่าเอ้ยมันชื่ออะไรนะคาเมลคาเมล ถ้าอีกตัวหนึ่งคิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายอาจจะเป็นเอสเรียว
เออ เออ
เอสเรียวมันอยู่อยู่ตัวกูคิดว่าอาจจะเป็นเอสเรียวกูคิดว่าอาจจะเป็นเอสเรียวก็ได้เป็นตัวระยะอีกตัวหนึ่ง
เออว่ะ เออ
เพราะว่าเกมนี้มีจริงได้
ก็อาจจะ
แต่น็อกซัสอีกคนหนึ่งกูคิดว่าซามิล่า
อืม
กูคิดว่าซามิล่า
พี่พัดด้วยดิ
If he's
พี่พัทพี่พัทแน่นอน ไม่ได้
tired of staring at your face,
ถ้าเดานะแต่เดมาเซียบักกาเลนแน่นอนคนหนึ่งอ่ะกูคิดว่าบักกาเลนแน่นอน
zoning.
กูคิดว่าไม่น่าจะเกินกว่านั้น
เดมาเซียผมคิดว่าน่าจะมีลักว่ะ
กาเลน
การแข่งกับลักว่ะ
กูว่ากูให้สามเลยเดมาเซียกูว่าฟิโอล่ากาเลนแล้วก็ลัก เพราะว่าฟิโอล่ามันเป็นแบบ
อืมผมว่าเกมเฮี้ยนี่น่าจะโปรโมทลักตัวแรกๆเลยตรงโทรศัพท์แม่งก็โปรโมทลักนะ
แต่เกมนี้เขาเขาแบบเขาสร้างดาเลียสมาก่อนเลยนะดาเลียสมาก่อนเลยนะเกมเนี้ย
เออ
แล้วถ้าว่าต้องมีต้องมีโยโร่สักสองตัวกูว่าทีโมมาไอ้เหี้ยตัวเล็กๆตัวที่เขาจะตีบุคคลโดนนั่นกูว่ามีทีโมน่าจะมีอยู่
ใช่ แปลกดิ <laughs> เออ
And if he's tired of staying in your face, he can zone at mid-range with Noxus.
น่าจะมีทีโม แล้วมีประเทศอะไรอีกวะ
Noxus
นอกซูริมาไงสัตว์รู้เลี้ยงต้อนมาแน่
Runeterra's brutal expansionist empire.
ซูริมาเลี้ยงต้อนมา แน่นอน กูว่า
As a ruthless
แม่ก็เอาคุณสันติมา
religion,
บอมันต้องมาแบบกูให้มันอยู่เอลไป
area it's like a truck.
เอา
สัตว์มันต้องกระลึงมา
แล้วมันอยู่ในเกมนี่มันจิ๋วเท่ว่ะแบบ
เออเอาจริงๆอยู่ในเกมนี้มันอาจจะเท่นะแบบแปลงร่างแล้วแบบอาวุธเป็นคมขึ้นแล้วก็แทง
เออมันอาจจะแบบแปลงร่างได้เลยไงไม่ต้องอัน ตีอ่ะ
And over to keep the pressure
ก็อาจจะใช่แบบแบบสู้ไปเรื่อยแล้วอาวุธมันเริ่มแจกไงก็เหมือนดาเลียสแบบแต่ละตัวมัน mechanic แต่เอาจริงอ่ะจากที่กูดูโอ้กูยังไม่ค่อยเข้าใจ
อืม
mechanic มันเท่าไหร่ ดาเลียสมันมี mechanic เลือดออกตีแล้วเป็น
อืม
chip damage ใช่ไหม ของอาลีก็ไม่รู้อ่ะมันมันจักโก้ได้ดีอ่ะมันพุ่งพุ่งได้เอ็กโคก็มีระยะแล้วก็เห็น
อืม
ulti มัน warp ได้อะไรสักอย่างเนี่ยกู ก็ไม่แน่ใจ warp มันอ่ะ
To keep the pressure tight. He can zone at
ที่มันเอาตัวปลอมแล้วก็ปาเนี่ย แล้วก็ตีเนี่ย
mid-range time before
mechanic มันเนี่ย เห็นไหมมัน slow ศัตรูแล้วก็ต่อ combo ได้เว้ย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อืม
เห็นไหมแล้วมันแล้วมันก็กลับไปเห็นไหมอันนี้ไอ้โก้นี่ก็เหี้ยกูว่า ตัวมันจะ cross หัวได้ง่ายถ้าเงี้ยตัวมันจะ cross ได้ง่าย ปุ๊บมาปุ๊บมาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมถ้ามึงบล็อกผิดมึงโดนเลยเนี่ย
แรง
ว่ายากละแต่ละตัวโคตรปั่นแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยกูกำลังดูอยู่ว่ามัน
กดฝันอะ
มัน mechanic อะไร อ่ะดิแทงหนึ่งครั้งอ่ะกูจะลองดูมีลมไหมยัง
ผมว่ามันไม่น่าจะได้หลบ
เหรอ เพราะว่า ulti มันคือลมเลย ก็น่าจะเล่นไปเลยมั้งดังนั้นอ่ะหรือไง เหรอ โอ้โหไอสัตว์
ผมว่า combo กลางอากาศแล้วมัน combo ได้อีกรอบหนึ่ง
เหรอเหี้ยเนี่ย
แบบลงมาปุ๊บแล้วก็แล้วก็ตีมันมันตีได้เลยไงมันตีได้อีกรอบหนึ่งอ่ะ
อืม เนี่ยแต่อันเนี้ยเนี่ย
อืม
ผมมีใครมีด้วยสี่ตัวละครเนี่ยผมมีใครมีมีแต่บอกเวยเนี่ยตอนเนี้ยเจ้าสี่หญิง
เอา ในเกมก็มีแค่ตัวเดียวเหรอ
มีบอมด้วยโอ้คือกันแล้วเป็นลมเลยคือมันจากอันนี้ปุ๊บมันปัดเป็นลมแล้วก็ไปโอ
เออเป็นพายุเลยนะแล้วก็
้
combo ต่อ
เฮีย anti-air ป่ะน่ะ ไม่แน่ใจว่า anti-air หรือเปล่า ว่าแต่กูว่าภาพเขาเป็นเอกลักษณ์กันนะกูว่ากูชอบภาพแบบนี้เหมือนกันว่ามันดูแบบแตกแขนงจากเกม fighter อื่นเหมือนกันใช่ได้มันเป็นการ์ตูนดิ
อืม
เป็นการ์ตูนที่แบบเท่ดิ
อืม
แต่ตอนเนี้ยที่แน่ๆคือ
เป็นสามดีนะ
ใช่มันเป็นสามสาม D ที่เหมือนสอง D เว้ย
อืมที่เหมือนสองดีอ่ะโอเคนะ
คล้ายๆ ใช่ โอเคกูว่าโอเคมันมันคล้ายๆ Guilty Gear
อืม
แต่ว่ามันจะลงเอ่อ stroke มากกว่าหน่อยแต่ลง stroke
อืม เส้นคมเนี่ยไอ้เหี้ยแบบโอ้แม่งหน้าโคตรเท่เลยเดี๋ยวนี้แม่งแบบ
แต่ก็จะคล้ายๆซามูไร เท่เท่โอ้กูยังคิดว่ามันเท่เลยเหี้ยแบบ
เออ เออ แบบสมุไรพเนจรอ่ะไอ้เหี้ย
มันดูแบบ เออมัน มันดูซามูไรที่แบบผ่านแล้วไม่เยอะเลยดูท่าตอนกินเหล้ามันแบบไหนวะมันกินเหล้าตอนไหนวะ
เออ โคตรได้เลย
มันกินเหล้าตอนไหนวะเนี่ยดูแม่งดูหน้าแบบเลิกกินเหล้าไปเนี่ยชิวๆไป
เออ โอ
เว้ย
้ เดี๋ยว
โอ้ยคอร์สหัวมันแดนกลางอากาศได้เหรอ แต่นี่ทำไม่ได้นะกูดูดูอ่ะเรียกไม่แต่เรียกคือตัวแบบตัวยืนเลย
เออ
ไม่ได้เดี๋ยวจะเรียกกวักมือมา
เน้นใส่
เนี่ยเนี่ยคอร์สหัวเนี่ยอันนี้คือคอร์สหัวนะเว้ย
อืม
สงสงสัยว่าคอร์สคืออะไรเดี๋ยวกูจะบอกให้
อ่า
กูไม่แน่ใจว่าคอร์สไหมนะแต่เมื่อกี้กูเดาว่ามันเป็นท่าคอร์สแน่ๆอ่ะ สมมตินะ ปกติสมมติถ้าเวลาเราศัตรูมันตีมาใช่ไหมเราก็เดินถอยหลังนึกออกไหมมันก็จะกันให้มันนักบอลนึกออกปะ
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยถ้าศัตรูมันกระโดดไปอีกฝั่งหนึ่งล่ะเราก็ต้องเดินถอยถอยมาอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมเพื่อกันถูกต้องปะ
อืมฮึ
นึกสภาพและไอ้ยี่นี่มันกระโดด cross หัวเว้ย นึกออกไหมปุ๊บ มันโดดมา hitbox มันเหมือนจะเหมือนเหมือนจะโดนฝั่งนี้นั่นเนี่ยลองสังเกตดู hitbox เหมือนเหมือนจะโดนแบบว่าข้างหน้า
เออเอาไปดูข้างหลังว่ะ
ใช่แต่มันไปโดนข้างหลังเห็นปะ
อืม
ดาเลียสมันกันหลังอยู่เมื่อกี้มันเหมือนมันเดินหน้ามันเลยโดนนี่เขาเรียกว่า cross แล้วโอเนี่ยน่าจะเฮียแล้วตัว cross ที่เฮียด้วยตัวเนี้ย
<laughs>
ตักโก้ได้ cross ได้ระยะตีไกลแต่ไม่มีไม่น่ามี chip damage แต่ไม่รู้ว่า
อืม
block string เท่าดาเลียสหรือเปล่านะเพราะว่าจากที่เห็นน่ะ มันตีโดนทุกดอกเลยมันไม่ได้ตีแล้วเขาบล็อกได้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีฉากที่มันบล็อกมานะขอดูก่อนนะ
อืม
เห็นไหมมันตีได้ทุกดอกเลยเว้ย โอ้ระยะตีเหี้ยเกินแล้ว combo ได้ด้วย
แบบยาวเลย
โอ้โห
<laughs>
อืมอืม โอ้โห
ขนาดดาบบอกว่าน่ะอยากคิดสภาพแบบตัวหอกว่ะ
โชว์
เออพวกชาวอ่ะ
โชว์ เออ
มาสิบมายาวคักปะวะ
ก็น่าจะยาวกว่าแล้ว เนี่ยมันตีโดนตลอดเลยอ่ะ แต่ส่วนใหญ่ตัวตีไกลเขาก็ block string กันหมดนั่นแหละ ก็คิดว่าน่าจะ เฮ้ยไม่ไม่เว้ยไม่ค่อยเว้ยหรือไงอ่ะ ต้องดูต้องดูไปก่อนเราเห็นแค่นี้แต่จริงก็เยอะนะ เนี่ยมึงดูดิแล้วโอกี้ได้ไอ้เหี้ย เบรก the win โอ้ดูอีกรอบจะตายกับหมอยมันโอ้ย สย
เออแต่ว่าบอกสลิกินต้องวะ
มันพูดภาษาอังกฤษเออมันไม่ได้พูดภาษาญี่ปุ่นเออมันไม่มันไม่ได้พูดภาษาบ้านมัน
เออ
มันไม่ได้โซเลกินโต
น่าจะมีปรับอยู่หรือเปล่าวะไลออด
ก็อาจจะมีก็ได้ แม่งเออโคตรคมคายไอ้เหี้ยเนี่ย